สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่าเวอร์ไวรายการที่จะทำให้ทุกท่านรู้จักท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้นรวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ แหมวันนี้ ถ้าเห็นแต่สีเสื้อนี่นึกว่ารายการธรรมะ <laughs> ธรรมะสวัสดีนะคะ
อืม
ก็ ทุกวันเลยนะ เจอกันนะคะฮวงจุ้ย3เวลาหลังอาหาร ก่อนอาหารบ้างหลังอาหารบ้างนะคะ แต่ว่า ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็จะมีความรู้แตกต่างกันไปนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าในช่วงเวลาเช้านะคะฮวงจุ้ยรับอรุณทุกท่านก็จะได้เห็นการทำงานของท่านอาจารย์
ก็ การบรรยาย
การวิเคราะห์ต่างๆนะคะที่ท่านอาจารย์พูดคุยแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ถือโอกาสสอนลูกศิษย์ลูกหาไปด้วยนะคะ
การวิเคราะห์
เหมือนครั้งล่าสุดนะที่เพิ่งเจอเคสที่
อืม
น่าทึ่งอึ้งแล้วเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ
อืม
ว่าเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านอาจารย์ก็บอกว่าอ้าวตอนไม่เจอเนี่ยก็ไม่รู้จะสอนยังไง
อืม ไม่รู้สอนอะไร
เพราะว่า
ไม่เคยเห็น
พอไม่เห็นเนี่ยสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น พอไม่เห็นจักก็จะไม่มีความเข้าใจนึกภาพไม่ออกนะคะ
อืม
ก็หลายท่านที่ ชมฮวงจุ้ยรับรู้แล้วนะคะ ก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเราคุยกันเรื่องอะไรนะคะอันนี้ก็คือคุยกันเรื่องรอยแตกร้าวในบ้านหลังหนึ่งนะคะซึ่งเป็น
อืม อืม
เคล็ดเรียกว่าต้องบอกว่าเป็นศาสตร์อาถรรพ์เป็นวิชาอาถรรพ์ฮวงจุ้ยนะคะ ก็แต่ละบ้านแต่ละหลังไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าทุกหลังจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ใช่ถ้าเป็นตอนฮวงจุ้ยเที่ยงวันนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสาระบันเทิงทางฮวงจุ้ยหรือเปล่า
นะแล้วก็เป็นเกร็ดเกี่ยวกับบ้านเรือนเคหสถานที่เขาเจอในระหว่างที่เราทำงานเขาก็จะเก็บมาเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
ส่วนเราเนี่ยภาคเย็นนะครับอาจารย์มาเวอร์ไวเนี่ยก็เป็นการ หลักๆก็คืออัปเดตข่าวสารต่างๆกิจกรรมต่างๆของท่านอาจารย์ให้กับ
ค่ะ
FC ทุกท่านได้ทราบแล้วก็ได้เข้าใจนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาหรือว่ามันเกี่ยวเนื่องกันเราก็จะมาสอนความรู้ทางฮวงจุ้ย
คุยกันเรื่องวิชาการนิดหน่อย
วิชาการจะได้มีติดไม้ติดมือไปบ้างนะ
หรอแต่ดูท่าแล้วเวลาประชาสัมพันธ์นี่คนเขาเบื่อเราหรือเปล่าเนี่ยป๋า
มันก็มี
<laughs> นะ บางคนก็ตกข่าวนะ หลายคนตกข่าวนะคะ
ใช่ใช่
หรือว่าเราคุยกันบ่อยไม่รู้
มันก็ต้องแจ้งให้ทราบแต่เหมือนข้อมูลข่าวสาร
ก็ <coughs> ซ้ำๆย้ำๆเนอะ
ฟังกันไปบางว่าบางคนฟังวันนี้ไม่ได้ฟังวันพรุ่งนี้ไม่ได้ฟังมะรืนนะถ้าคนไหนที่เป็น
เขาเรียกว่า ค่ะ
FC เขาฟังทุกวันเขาก็ฟังไป
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นก็แล้วแต่เพราะว่าบอกแล้วว่าบางครั้งเนี่ยเหมือนธรรมะหรือว่าเหมือนการเหมือนเราขึ้นเครื่องบินน่ะบาเคยคุยกับตาโตบอกว่า
ค่ะ อ๋อ
คือเราขึ้นเครื่องบินมาเป็นร้อยเป็นพันรอบแล้ว
ค่ะเราก็ยังต้องฟังที่เขาวิธีการนะคะ
ก็ยัง ฟังเหมือนเดิม
security นะบอก
ซึ่งมันเขาวิจัยแล้วนะเรื่องเขามีเหตุผลของเขาว่า
ค่ะว่า
มันเป็นอัตโนมัติ
อ๋อฟังจน
ใช่ คือ
ซึมเข้าไปข้างในเหรอ
คุณอาจจะไม่ได้สนใจ 100% ที่เขาพูดถึง
แต่ข้างในสัญชาตญาณหรือว่าจิตใต้สำนึกมันก็จะรับรู้ว่าอ๋อจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
มันจะเป็นอัตโนมัติ ใช่
ทุกครั้งที่ฟังก็ต้องบอก
หรือในทั้งลำเนี่ยอาจจะมีสัก30หรือ 50% ที่เขาฟัง เขาก็อาจจะเป็น leader ในการนำทุกคนให้ปลอดภัยเหมือนกันเราก็เหมือนกันรายการเราก็มีเรื่องบางคนฟังก็ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยแล้วกันว่ามีข่าวสารอะไรบ้าง คือ เหมือนไปคุยกับเพื่อนอะหรือว่าบางทีเขามาเจอเราเนี่ยเขาคุยกับเราอะ
อ่า ค่ะ
ถ้าเขาฟังเราบ้างเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่
อืม
เหนื่อยเปล่าแต่บางคนมาแบบไม่รู้อะไรเลยอะ
ค่ะ <laughs> โบเบ
แล้วก็บอก
โบเบ100% นะคะ
โอ้ยเป็น FC รายการพี่แต่ไม่รู้เลยว่าพ
แต่พี่พูดอะไรออี่กมา
พูดอะไรออกไปเนี่ย
<laughs> พี่เคยพูดอะไรบ้างนะคะหนูไม่รู้เรื่องเลยอ้าว
อ่ะ นี่ก็
ไหนๆแล้ววันนี้
ให้เข้าใจ3 รายการหลักของพวกเราแล้วกันจะได้จับจุดหรือว่าชอบแบบไหนก็จะได้ดูส่วนฮวงจุ้ยรับอรุณมีคนดูเยอะอยู่แล้วเพราะอาจารย์สอนเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
แล้วก็จะมีภาคพิเศษนะในยามค่ำคืนประมาณสักทุ่มครึ่ง
อืม ค่ะ
2 ทุ่มเนี่ย วันที่เรามีฝึกวิชาเนี่ย
แล้วเราสามารถไป
ไปที่รีสอร์ทเราก็จะจัดรายการกัน
ที่ค่ะเพราะว่า ช่วงนี้เราทำงานเต็มเหยียดแล้วนะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
ส่วนกลางคืนนะมันจะเป็นภาคมู สายมูแล้วก็เป็น
สายมูสายโม้ <laughs> แมงโม้มาเต็ม
อาถรรพ์ เป็นอาถรรพ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยแล้วก็ทางสุวรรณภูมิ
ค่ะ หรือว่าวิชาที่เราเคยเก็บเก่าไว้นานแล้วนะเราก็จะเล่าให้ฟังแต่ว่า
นะ อ้าววันนี้
เนี่ยอาจารย์เรียกรายการตอนเย็นว่าอะไรรู้ป่ะอาจารย์หมาโวยวายอยากจะโวยวายอะไร
ไม่ไหว เรื่องอะไร
<laughs> บ่นมาบ่นทางนี้นะคะ
อ่ะวันนี้เรื่องความรู้นิดหน่อยก่อน
ค่ะ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาลืนนี่แหละ
อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ สำคัญมากนะพรุ่งนี้มา
เสาร์นี้เอางี้เอาวันเสาร์ที่27นะครับพฤษภาคมท่านอาจารย์มีสอนที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หมานะ
ค่ะ วันเสาร์ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะใคร อยู่ทางไกลก็จองตั๋วเครื่องบินจองรถอะไรกันให้เรียบร้อย
เชื่อมั่นว่าเราจะต้องเห็นแฟนคลับตัวยงนะคะซึ่งมาจากต่างจังหวัดหลายๆที่นะ
นะ นั่นแหละแล้วก็
ไม่ว่าจะเชียงใหม่พัทลุง
โอ้มาจากทั่วประเทศแหละนะ
อะไรนะระนองนะเห็นบ่อยมากนะคะ
ภูเก็ตก็มีเมื่อวานก็โทรบอกป๋าว่าชัวร์นะจะได้จองตั๋ว
อ๋อชัวร์ค่ะชัวร์ค่ะ
นะก็ประมาณ
มาเลยนะเพราะว่า
11 โมงสอนความรู้เรื่องเคล็ดเรื่องการย้ายเคล็ดการตั้งเคล็ด
ค่ะ ค่ะ
โดยทีมงานตั้งเคล็ดของท่านอาจารย์นะครับ ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับก็พบกับป๋าอาจจะสลับคุณตาโตเรื่องก้อยก็สอนพื้นฐานทางฮวงจุ้ยไปนะครับแล้วก็ประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง
อืม
2 โมงนะครับเจอท่านอาจารย์นะครับท่านอาจารย์ก็จะสอนเล่าให้เราฟังจากประสบการณ์แล้วก็จากงานที่ท่านอาจารย์ทำนะครับเป็นวิธีการสอนที่น่าทึ่งน่ามหัศจรรย์นะเราเรียนก็เรียนแบบนั้นกับท่านอาจารย์แต่ว่า ฟังไปเถอะแล้วคุณจะเข้าใจเองนะครับใหม่ๆอาจจะงงนิดๆแต่ว่าฟังไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจเองเป็นวิธีการเรียนการสอนที่ป๋าถือว่า น่าทึ่งมากนะครับแล้วก็สนุกนะครับเรียนกับท่านอาจารย์เนี่ยสนุกทุกครั้งเลยเหมือนอาจารย์มีตัวรู้นะครับ
อืม เออ
เพราะว่าถ้าคุณคิดอะไรแล้วคุณสงสัยเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านอาจารย์จะตอบคำถามคุณให้
ค่ะ ก็เป็นเนื้อหาต่อเนื่องนะคะจากบ้านของประชาชนนะคะ
แล้วก็จะมามี
หรือว่าตัวแทนประเทศนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็จะไปตามรอยนะคะถึงไต้หวัน
ใช่ ไต้หวันนะครับไปดูทำเนียบแห่งแรกของไต้หวัน
เห็นท่านอาจารย์เตรียมข้อมูลมาโอ้ละมา
เยอะมากเยอะมาก
หลายสัปดาห์มากนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมาย
นะ โอ้เยอะเลยอ่ะหรือกระทั่งฮวงซุยเองก็ตามนะก็มีอาจารย์ก็เก็บรูปไว้เอาไว้สอนพวกเราแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสอดแทรกเข้าไปได้ช่วงไหน
ใช่ถูกต้อง ใช่เพราะฉะนั้นนะคะพบกัน
นะ
ที่ห้องเคล็ด
อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์มา
ใช่ค่ะ ใช่พูดถึงห้องเคล็ดเพราะว่านึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงตัวปั๊ม นึกถึงตัวปั๊มขนมนึกถึงตัวปั๊มขนมเพราะว่าช่วงล่าสุดตอนที่ไปจัดงานที่นพเคราะห์เนี่ยห้องเคล็ดเขายกทีมไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็ อืม อืม
ก็ใครที่รู้ข่าวตามข่าวนะเขาก็สั่งจองไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็น่าจะกำลังสั่งทำกันอยู่นะคะหรือว่ากำลังออเดอร์กันอยู่
อืม อืม อืมนะ
ก็ท่านใดที่นะคิดว่าเขาก็น่าจะยังพอจะเปิดโอกาสนะเผื่อท่านใดที่พลาดไปนะคะตัวปั๊มขนมหรือว่าแม่พิมพ์ที่เอาไว้
ก็ อืม ปั๊มความสุขอาจารย์บอกปั๊มเงินปั๊มความสุขนะครับ
ใช่ ปั๊มถูกต้องคือปั๊มได้ทุกอย่างแหละขอให้มัน
รู้
รู้ว่าเราใส่ไปเพื่ออะไรนะคะอันนั้นคือเป็นเคล็ดอาถรรพ์แล้วไม่ใช่ว่า
เพื่ออะไรแล้วก็ ทำพิธีถูกต้องโดยท่านอาจารย์นะ
เอ้ยป๋ารู้ไหมว่าทางนู้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะ
ถูก
แล้วเขาไม่ได้ทำมาเป็นแมสเขาต้องทำจากไม้แล้วเขาต้องแกะเอาไง
อืม
แล้วหาเจ้าทำยากมากเลยเพราะว่าจะว่าไปก็เป็นของโบราณแล้วเนอะสมัยนี้เนี่ยเขาก็ใช้ตัวพิมพ์อัตโนมัติหมดแล้วไง
อืม โมใช่ นะ
นะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะก็สอบถามที่ห้องเคล็ดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะอ่ะ
ก็ไป เข้าเรื่องนิดนึง
วันนั้น เรายังคุยกันไว้เราพูดถึงดาว9ไปแล้วดาว3 ไปแล้วดาวอะไรไปแล้วเนี่ย
อ่า เออ
แต่แล้วเราก็พาดพิงไปถึงดาว5ใช่ไหมคะ
อืมอืม
วันนั้นอาจารย์ก็พูดถึงว่าเฮ้ย3 5มันร้ายมากๆเพราะว่า
อืม
พื้นฐานเป็น5อยู่แล้วทีนี้เราลองมาฟังกันนิดนึงว่าดาว5โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาเป็นดาวอะไรนะคะ
อืม อืม ดาวห้าเนี่ยนะครับประจำอยู่ณพื้นที่ตรงกลางบ้านนะครับเราเรียกว่าไทจีนะไทจีเนี่ยถ้าจุดเนี่ยเราเรียกจุดไทจีจุดไทจีนี่คือจุดจุดเดียวนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งที่เรายืนวัดทิศต่างๆเนี่ยเรียกจุดไทจีแต่พื้นที่บริเวณไทจีเนี่ยมีขนาดใหญ่เท่ากับ1ใน3ส่วนของบ้านทั้งด้านกว้างและด้านลึก บ้านคุณลึก10เมตรหรือว่า12เมตรแล้วกัน
แหมเราน่าจะหยิบผังมาให้ดูบ้างนะเนี่ย
ไม่เป็นไรบ้านคุณลึก12เมตรไทจีก็จะมีขนาด4เมตร
ค่ะ
บ้านคุณกว้าง15เมตรไทจีก็จะมีขนาด5เมตรนะครับคือ
หมายถึง 5ตารางเมตรเหรอ
5เมตร
5คูณ5
เอาบ้านเนี่ยเราวัดยาวๆเนี่ยวัดซ้ายขวาเนี่ยมี15เมตรไทจีคือ5เมตร1ใน3ส่วน ถ้าบ้านลึกนะ12เมตรไทจีก็มีขนาดประมาณ4เมตร
เอางี้บางครั้งเนี่ยเวลาเราพูดไทจีเนี่ยทุกคนก็มักจะคิดแค่เป็นจุดนะคะบางครั้ง
จุดใช่ไม่ใช่
เวลาเราใช้เราอาจจะใช้คำว่าพระราชวังกลางบ้านอันนี้เป็นศัพท์สูงขึ้นมานะที่ท่านอาจารย์สอนจริงๆนะคะว่าในพื้นที่พระราชวังกลางบ้านเนี่ยกลางบ้านเนี่ยหมายถึงว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมที่เป็นช่องกลางเวลาเราแบ่ง9ช่องแล้วเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ช่องกลางทั้งหมดเนี่ยนะคือ9ช่องทีนี้เวลาเราสั่งตั้งเคล็ดหรือว่าเราสั่งวางเคล็ดสั่งทำเคล็ดบอกว่าสั่งทำเคล็ดไทจี
ใช่ อืม อืม
เราไม่ได้หมายถึงว่าไทจี
ต้องกลางเป๊ะไม่ใช่
ใช่ไม่ได้หมายถึงจุดกึ่งกลางแต่หมายถึงในกรอบสี่เหลี่ยมพื้นที่ตรงกลางนั่นแหละสามารถที่จะทำเคล็ด
อืม นะ
ได้ในตรงนั้น
คือในทิศอื่นๆของบ้านมันเป็นรูปทรงเหมือนชิ้นพิซซ่านะหรือว่าสัญลักษณ์รูปของพาย
ค่ะ
แต่ว่ามีเฉพาะไทจีเนี่ยที่เป็นรูปพิมพ์เป็นสี่เหลี่ยมนะ
ใช่
จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็อยู่ที่ความลึกความกว้างของบ้านนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวตายตัวแน่นอนเลยคือ1ใน3ส่วนของบ้าน นะครับทั้งซ้ายและขวานะเพราะฉะนั้นมันใหญ่มากนะครับมันไม่ใช่เล็กๆนะบ้านคุณยิ่งใหญ่เท่าไหร่ไทจีก็ยิ่งใหญ่ตามขึ้นไปเท่านั้น
ถูกต้อง ทีนี้ ถูกต้องแล้วในข้อต้องห้ามทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราห้ามเราบอกไว้เสมอนะคะ
อ่า
ไทจีไม่บล็อกคำว่าไม่บล็อกคืออะไรไม่มีห้องหรือว่า
นะ ไม่
ไม่มีผนังทับ
ใช่
ไม่มีห้องก่อนหมายความว่าไทจีนั้นไม่อยู่ในห้องใดห้องหนึ่งนะคะหรือไม่ถูกผนังกั้นขวาง
อืม อ่า
หรือกั้นไว้บล็อกไว้3ด้าน4ด้าน3ด้านนี่ก็ไม่ดีแล้วนะ
อืมเป็นเสา
หรือถูกเป็นเสาไม่ได้เป็นผนังไม่ดีเป็นบันไดยิ่งไม่ไหวนะคะ
เป็นผนังไม่ดี เอาง่ายๆว่าไทจีถูกทับไม่ดีถูกกดทับไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามที่มีน้ำหนักนะไม่ว่าจะเป็นคานเป็นเสา
ค่ะ ค่ะ
เป็นผนังไม่ดีทั้งหมดเลย
ยกเว้นอย่างเดียวนะวัตถุเคล็ด
อ่า วัตถุเคสไม่อันนั้นเป็นข้อยกเว้น
ค่ะ อืม
สองคือไทจีเนี่ยห้ามเป็นน้ำ
อืม ห้ามปลูกต้นไม้ด้วย
เป็นสระน้ำอย่างเงี้ย
ห้ามปลูกต้นไม้ด้วย
เป็นสระน้ำไม่ได้
เคยเจอนะบ้านที่จัดสวนในบ้านเลยนะใต้หลังคาในบ้านมีอยู่ยุคหนึ่งที่เขานิยมกันมากประมาณยุค6 ต้นยุค7 อะไรเงี้ยแหละเขาจะ
เป็นสวน อืม ใช่ ยุคหกยุคหกยุค ตรงประมาณชานพักบันไดบ้าน
ใช่หรือว่าใต้บันไดนะคะเขาจะจัดเป็นสวนน้ำไว้แล้วก็
อืม อืม
มีทั้งน้ำมีทั้งต้นไม้ไว้ด้วยกันนะคะ
หิน นั่นแหละ
อันนั้นเป็นข้อต้องห้ามอย่างยิ่งนะ
ใช่ นะก็เหมือนพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะเนี่ยสีฟ้าเนี่ย ก็ไทจีก็เป็นน้ำ
ไทจีเป็นน้ำ
เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม
เอาจะไปบอกเขาทำไมนี่เขารู้หมดแล้วว่าเป็นอะไรนะ
ให้เขาไปดู
โล่งก็โล่งเป็นน้ำก็เป็นน้ำคืออย่างแรกเลย
คือเนี่ย เราห้าม
เลขห้าเลขห้า ถ้าเป็นนัยยะทางฮวงจุ้ยหมายถึงเรื่องอะไรบ้างคะเอาหมายถึงก่อน
อืม หมายถึง ห้านะห้าเนี่ยตัวห้าก่อนคือมันมีสองตัวนะเราต้องเข้าใจกันก่อนว่า
แยกระหว่าง
แยกระหว่างดาว
ดาวบนฟ้า
ดาวห้ากับตรงกลางบ้านที่เป็นพื้นที่ของหมายเลขห้าเนี่ย
คืออย่างนี้เราจะแบ่งนะอย่างที่เราเคยพูดมีพลังฟ้าและมีพลังดินนะ
อืม อืม
ดาวบนฟ้ามีคุณสมบัติแบบหนึ่งนะคะดาวที่อยู่บนดินพลังที่กำเนิดที่ดินก็มีพลังอีกแบบหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้
อืม อืม มันจะเหลื่อมกันบ้าง
5 ตัวนี้ใช่มันจะเหลื่อมกันมากแต่ว่า5ตัวนี้ณขณะนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าพลัง5 ที่
อ่า อ่า อยู
อยู่บนดิน
่ ตรงใจกลางบ้านเขาเรียกหัวใจบ้าน
จ้ะ
นะครับมันจะเป็นตัวแทนหมดเลยของทั้งบ้าน
ทุกสิ่ง
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
ตั้งแต่
ตั้งโอ้โหหมดเลยถ้าตรงกลางแหว่งตรงกลางหายตรงกลางไม่เต็มเราเรียกบ้านนี้ว่าบ้านไร้ใจ
อ่า
นะครับอย่างเช่นบ้านประชาชนเนี่ย ตรงกลางหาย
ใช่ตรงกลางหาย
เรียกว่าบ้านไร้ใจหรือบ้าน
แต่ต้องบอกกันนะ
หลังใหญ่
ว่าเขาไม่ได้ตรงกลางหายเพราะว่าโบแต่เขาเว้าหลังนะ
ๆแหว่ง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 
เว้าหลังก็เลยทำให้ตรงกลางหายไปนะคะ
หรืออีกอันหนึงนะอันนี้บอกได้ศูนย์ราชการทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยเขาจะเป็นอาคารสี่เหลี่ยมต่อกัน
อ่า ค่ะ อืม
อาคารที่เป็นแถวแถวต่อกันแล้วตรงกลางจะโบ
ใช่ใช่ เพราะว่าเขาจะทำอะไรนะเขาจะทำหลังคาแต่มันโปร่งแสงเพื่อที่จะให้แสงลงประหยัดไฟ
เออ เออ ไม่ใช่ที่เป็นศาลากลางเนี่ยมันไม่มีหลังคาเลย
ประหยัดเหรอ อ๋ออันนั้นศาลากลางไงศาลากลางในแต่ละจังหวัดแพทเทิร์นมาแบบนั้นอืม
อ่า แต่ละจังหวัดเหมือนกันมันจะเป็นตัวตึกต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ค่ะ พูดง่ายๆว่า
ตรงกลางไม่มี
ไร้ใจแหละ
นะตรงกลางไม่มีอย่างเนี้ย
คือเวลาเราพูดอะไรก็ตามสมมติสำนักงานหรือบ้านที่เราเรียกกันว่าบ้านไร้ใจหรือว่า
อืม
องค์กรใดๆที่ไม่มีส่วนพื้นที่กลางเนี่ย
อืม
คนที่ทำงานอ่ะไม่มีใจให้กับองค์กรไม่มีใจรักไม่มีใจภักดีไม่มีความสามัคคี
อืมนะ เออ
มันจะแตกแยกมันจะ
มันแปลกไหม
ทุกอย่าง
บ้านเมืองเรามันเป็นแบบนี้จริงๆนะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเข้าไปปุ๊บ
หรือกระทั่งนะมันชั้นหนึ่งอาจจะเต็มนะแต่ชั้นอื่นๆเนี่ย
อืม ไม่เต็ม
โบตรงกลาง
อ
ส่วนใหืญ่เนี่ยเป็นหน่วยงานราชการทั้งนั้นเลย
ม อืม
ไปดูเถอะแทบจะทุกกรมกอง นะ ศูนย์ราชการก็เป็น
เออเออ
นึกออกไหมมันก็เหมือนลักษณะที่ตรงกลางโบ
คือคือพูดง่ายๆอ่ะไม่มีใครทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอ่ะเออ
นั่นแหละมันเลยสะท้อนภาพลักษณ์ภาพพจน์ของคนพวกนี้คือทำเพื่อตัวเองแล้วก็
เหมือน แล้วก็ไม่มีใจนะทำไปวันๆอย่างนั้นแหละเออไม่ได้มีใจอยากจะพัฒนาหรือว่าอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงกลางข้างตรงกลางตัวห้าเนี่ยที่เราบอกว่าอย่าทับอย่าทับเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องของความสามัคคีด้วย
อ่ะ อืม เออ
มันรวมไปถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะคะมันรวมไปถึงเรื่องของความมั่นคงด้วยนะ
ใช่ มั่นคงเนี่ยมั่นคงเขาเรียกมั่นคงทางอารมณ์
สังเกต ถูกต้อง
เขาเรียก mature นะภาษาอังกฤษมันคือสมมุติถ้าบ้าน
วุฒิภาวะไง
ถ้าบ้านไหนเนี่ยเด็กๆนะอยู่ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยตรงกลางบ้านโบเนี่ยนะหรือตรงกลางบ้านเป็นส้วม
นะ สภาพอารมณ์แปรปรวน
หรือตรงกลางบ้านแหว่งจากการที่บ้านไม่ว่าจะเว้าหน้าเว้าหลังก็ตามเนี่ยนะมันจะไม่มีมันจะไม่เต็มเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นเด็กที่มีความรู้สึกเหมือนไม่เต็มไม่โตเต็มที่ไม่
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ไม่มีวุฒิภาวะ
สมมุติถ้าออก
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไม่มี EQ ไม่ได้
เออ
เออ
คือสมัยโบราณเนี่ยคนหนึ่งที่จะออกไปตั้งตัวได้แยกครอบครัวไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลครอบครัวได้เนี่ย
อ่ะเขาก็ต้องเป็นผู้ใหญ่
มันต้องมีวุฒิภาวะระดับหนึ่งซึ่งสามารถจะนำพาอีกครอบครัวหนึ่งไปได้
อืม คือต้องมีความมั่นคงทั้งจิตใจและอารมณ์นี่รู้ไหมอะไรที
อ่า อืม่
เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
อืม
สำหรับอารมณ์เหวี่ยงแบบนี้
อืม
และความปั่นป่วนความไม่มั่นคงในองค์กร
อืม
ที่ไหนรู้ไหมคะ
อืม
อ่ะอันนี้เราไม่บอกแต่ว่ามีลิฟต์อยู่กลางตึก
เอออันนี้ก็เหมือนกัน
อ่ะมีลิฟต์อยู่กลางตึกโอ้โหอันนี้ก็สุดเหมือนกัน
นะ
เข้าไปนี่แบบว่า นั่นแหละ
เนี่ยเพราะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาแบบเนี้ยมันเลยทำให้มีปัญหาเยอะนะครับ
ใช่ อ่ะ
แล้วถ้าเราเข้าใจเหมือนอาจารย์บอกนะอาจารย์ไม่เคยโทษว่าคนมันไม่ดีนิสัยมันไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เกี่ยว
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปอยู่ในสถานที่แบบนี้นานๆนะครับว่านานคือเกิน3ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะมีนิสัยหรือว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ อืม
จริงๆขนาดรูปร่างหน้าตาเรามันยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยนะจำที่ป๋าเล่าให้ฟังได้ไหมืที่เขาเอาลิงมาทดสอบในการเอาซิลิโคน
อ มใช่ใช่ใช่ อืม อุดจมูกไว้แล้วให้หายใจทางปาก
อุดจมูกไว้อุด ในโพรงจมูกลิงไว้แล้วก็ให้
โอ้โหใจร้ายอ่ะเออ
อันนี้ถ้าฟังมันอาจจะแต่ว่ามันคือการทดลองแล้วกันเขา
อันนี้เขาทดลองเขาต้อง คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ทดลองว่าการหายใจของมนุษย์นะคะสำคัญอย่างไรนะเขาก็เลยทดลองแบบนี้กับลิง
อืม อืม อย่างไร นี่แหละ อ่ะ พอเขาอุดจมูกมันปุ๊บมันต้องหายใจทางปากนะแค่6
ค่ะ
เดือนรูปร่างหน้าตามันเปลี่ยนไปเลย คางมันยื่นขึ้น มันเหมือนหน้าตามันเหมือนคนมากขึ้น
เอ้าเหรอแสดงว่าคนเราทุกวันนี้นี่หายใจทางปากมากกว่าจมูกหรือ
เพราะว่าเราเป็นอัตโนมัติ
หรือว่าเราพูดมากกินลม
ถูกไม่ใช่มันจริงมันเลยเป็นเหตุผลทำให้เรามีอาการนอนกรน
อ๋อ
แล้วก็หยุดหายใจขนาดที่หยุดหายใจขนาดหลับนะทำให้เหนื่อยง่าย
อายุสั้น หัวใจวาย อืม
ทำให้สุขภาพไม่ดี
อืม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 
เขาบอกว่าศักยภาพของปอดเนี่ยเท่ากับความอายุยืน
ก็มันหายไปไงเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคนเราเนี่ยใช้ประสิทธิภาพปอดในแค่50%แค่นั้นเอง
อ่ะ แต่ว่ามันเปลี่ยน กลับไม่ได้นะ พอเข้าออกปุ๊บอีก6 เดือนมันกลับไปเหมือนเดิมได้
อ๋ออ่ะแสดงว่าเราฝึกได้เหมือนกันนะคะฮวงจุ้ยก็เหมือนกัน
เหมือนกันการหายใจก็ฝึกได้ฮวงจุ้ยก็แก้ไขได้ฮวงจุ้ยก็ปรับได้นิสัยมันจะเปลี่ยนไปตามบ้านเรือนที่อยู่
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่ถูกต้องเนี่ยนี่คือเจตจำนงของอาจารย์ตั้งแต่แรกที่ท่านอาจารย์พยายามเข้าไปมีส่วนมีการร่วมมีการผลักดันถึงจะทำให้ฟรีถึงจะต้องออกตังค์เพื่อไปบริหารจัดการในที่เขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนกลางไม่ว่ากระทรวงกรมกองต่างๆเนี่ยท่านอาจารย์ออกตังค์หมดเลยนะทำฮวงจุ้ยให้ฟรีนะครับอาจารย์ไม่เคยได้ตังค์นะใครจะบอกว่าไปทำฮวงจุ้ยแล้วได้ตังค์ไม่มีอาจารย์จ่ายอย่างเดียวอย่าไปทำให้สายการบินเนี่ยออกหลายสิบล้านนะครับมาค่าเคสอย่างเดียวนี่ก็โอ้หลายสิบล้านแล้วเต่ามังกรตัวละ10 ล้านอย่างเงี้ย
เออ โดยไม่รู้ตัวนะ ค่ะ อืม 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 อืมเคสตัวทุกคนนะ และหายด้วย ไปเอาคืนก็ไม่ได้ด้วยค่าขนส่งก็ทางนี้แหละ
เนี่ย เยอะแยะหมดเลย
เพราะนี่เป็นคนจัดการอืม
นะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอาจารย์ตั้งใจทำให้หัวมันดีพอหัวมันดีปุ๊บหางมันก็จะดีตามอันนี้แต่ว่าพอเราทำไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยสัก
จ้ะ อืม
4-5 ปีที่ท่านอาจารย์พยายามแล้วต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้มาตลอดเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงพอหัวไม่ใช่คนของเราไม่ใช่คนที่เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ปุ๊บเขาก็มีการมีความเชื่ออื่นๆนะเขาก็ไปเปลี่ยนแปลงเราอย่างอื่นไปแล้วมันเลยทำให้การทำฮวงจุ้ยมันไม่ต่อเนื่องนะครับถ้ามันต่อเนื่องเนี่ยป่านนี้ประเทศชาติเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไปถึงไหนแล้วดูอย่างมาเลเซียนะมาเลเซียเนี่ยบุตราจายาเนี่ยมหาเดนหลอกอาจารย์ให้นั่งเครื่องบินไปทำ ทุกอาทิตย์เลย
อืม
นะบอกว่าจะไปทำเมืองการค้าไม่ได้บอกด้วยว่าใครบอกแค่ว่าจะทำเมืองที่เกี่ยวกับการค้าให้อาจารย์ไปเลือกฮวงจุ้ยให้ถูกต้องหมดเลย
อืม อืม
สมบูรณ์เลยนะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยให้เป็นศูนย์ราชการ
อืม
ออกแบบทางฮวงจุ้ยได้ถูกต้องสถาปัตยกรรมทางฮวงจุ้ยถูกต้อง เขาก็เลยประเทศชาติเขาก็เลยรอดพ้นวิกฤตแล้วก็พัฒนาคนก็มีศักยภาพดีขึ้นอ่ะนี่จะหมดเวลาไปแล้ว
อ่ะวันนี้ยาวละนะคะ
เดี๋ยวอยากฟังเรื่องแบบเนี้ยนะจริงๆฟังกับป๋าไม่สนุกต้องไปฟังจากอาจารย์ที่ห้องเรียนเพราะฉะนั้นเสาร์นี้อย่าลืมแล้วกันไปเจอท่านอาจารย์ที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันมานะวันนี้ป๋าก็ไปก่อน
ไว้ต่อเทปสองค่ะ อืม ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ